ผู้ชมคะในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ได้เห็นการขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อให้เจ้าหน้าที่และพนักงานทำงานที่บ้าน บางแห่งก็ต้องเดินหน้าทำงานแบบนี้ในรูปแบบนี้มาไม่ต่ำกว่า ห้า เดือนแล้ว เต็มไปด้วยอุปสรรคในการทำงานนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นการปรับตัว คุณวิภาปิ่นแก้วได้คุยกับพนักงานของภาครัฐและพนักงานบริษัทเอกชนบางส่วนถึงแนวทางการทำงานในช่วงที่ผ่านมาที่เรียกว่าทำงานที่บ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแนน ค่ะ คือเผอิญเดี๋ยวกิฟจะ feedback เรื่องของ
โต๊ะกินข้าวในบ้านถูกปรับเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานชั่วคราวเกือบ ห้า เดือนแล้ว หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนักในระลอกนี้ ทำให้พนักงานด้านการสื่อสารองค์กรบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งต้องทำงานที่บ้านตามนโยบายของบริษัท เธอบอกว่าการทำงานที่บ้านช่วยให้เธอรู้สึกปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และยังทำให้มีสมาธิจดจ่อกับการทำงานมากขึ้น
ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ คือมันก็ทุ่นเวลาในการเดินทางเนาะเอาจริงแล้วอะเพราะว่ากรุงเทพเราอะกว่าเราจะขับรถไปออฟฟิศ ใช่ไหมกว่าเราจะอ่านู่นนี่นั่นเออระเหยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องใช้เวลาทีนี้ถ้าอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยอ่ะเราก็มีเวลาในการทำงานเพิ่มมากขึ้นแหละแล้วก็มีเวลาเงียบๆได้นั่งคิดงาน แล้วก็อ่ะงานบางอย่างที่เป็นการแบบเหมือนเหมือนต้องใช้ความคิดต้องใช้ความเงียบ อันนี้ก็ก็เป็นผลดีคิดงานได้ไหลลื่นมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันก็มีข้อดี
ประมูล ทีนี้ประมูลเนี่ยเราน่าจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท
เวลาในแต่ละวันของเธอหมดไปกับการประชุมผ่านออนไลน์ เพราะลักษณะงานต้องทำงานเป็นทีม ประสานงานร่วมกับฝ่ายอื่นๆ เธอยอมรับว่าบางครั้งการสื่อสารผ่านหน้าจออาจจะเกิดความไม่เข้าใจตรงกัน ทำให้บางชิ้นงานมีความจำเป็นต้องเข้าไปประชุมที่บริษัทบ้าง
แปลกนะคะมันมันเป็นการประชุมงานที่แบบ ประชุมเหมือนกันเวลาเราเข้างานออฟฟิศเราก็มีการประชุมเหมือนกัน แต่พอเรา work from home การประชุมนั้นนะคะมันกลับ มันกลับใช้เวลาที่มากกว่า อ่าบางวันอย่างเงี้ยค่ะประชุมตั้งแต่เช้าจนเย็น แล้วเราก็ยังไม่มีเวลาที่จะได้ทำงานที่เคลียร์งานแบบที่เป็นงานที่มันจะต้องสำเร็จเลยเงี้ยมันก็จะหมดเวลาเอ้ยหมดเขาเรียกอะไรหมดพลังงานนะ แล้วก็ เวลาเราประชุม โดยเจอหน้ากันกับประชุมผ่านจอคอมพิวเตอร์อะค่ะ จอคอมพิวเตอร์มันดูดพลังงานมากเลย อืมมันมันมันก็เลยถามว่าสำเร็จไหมมันสำเร็จค่ะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้พลังงานที่มากกว่าเยอะมากอืม
ไม่แตกต่างกับข้าราชการคนนี้ทำงานที่บ้านตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา สถานการณ์นี้ทำให้เธอได้เห็นรูปแบบการทำงานใหม่ของระบบราชการที่สามารถลดขั้นตอนลง และเชื่อว่าทำให้งานเร็วขึ้นกว่าที่ผ่านมา เช่นการส่งเอกสารไปฝ่ายต่างๆ เดิมต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอน แต่ทุกวันนี้สามารถส่งผ่านอีเมลได้ รวมถึงการประชุมแต่ละครั้งเดิมต้องรอให้ครบองค์ประชุม หรือต้องนัดหมายช่วงเวลาที่ประธานการประชุมสะดวก แต่ทุกวันนี้สามารถประชุมผ่านออนไลน์ได้ทันที
ค่ะคิดว่าโควิดมันก็เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาบางอย่างให้เร็วขึ้นเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเราก็คิดว่าอนาคตอาจจะต้องมีการ พัฒนากระบวนการทำงานภาครัฐนะให้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น แต่พอมีโควิดเข้ามาเนี่ยกฎหมายหลายๆตัวที่เกี่ยวข้องก็ก็ออกเร็วขึ้นแล้วก็เป็นตัวปัจจัยเอื้อให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยทำงานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ไวขึ้น คนสมัยก่อนที่เรารู้สึกว่าเราแบบ เราไม่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแต่พอมาถึงตอนนี้มันถูกบังคับว่าคุณต้องรู้เพราะว่าคุณต้องทำงานให้ได้นะคะ
แม้ว่าการทำงานที่บ้านจะทำให้คล่องตัวประหยัดเวลาเดินทาง แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องการจัดสรรเวลา บางครั้งอาจจะแยกช่วงเวลาพักหรือเวลาเลิกงานไม่ได้ ทำให้เกิดภาวะเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว
สำหรับส่วนตัวค่ะผมมองว่าการที่เรา work from home เนี่ยมันเหมือน เหมือนเรามาเรามาที่ออฟฟิศเนี่ยก็จะมีสังคมเพื่อนมาทำงานแต่พอเราอยู่ที่บ้าน เราเหมือนเราเราใช้เวลาอยู่กับกับหน้าคอมอยู่กับคอมพิวเตอร์คุยผ่านไลน์แล้วเหมือนบางครั้งเนี่ยเราเครียดโดยที่เราเราไม่รู้ตัวมันเหมือนเรากักตัวเองไปในตัวด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออบางครั้งมันก็เหมือนเหมือนส่งผลกับเราเหมือนกันนะเอ้ยมันเหมือนเป็นความเครียดเล็กๆสะสมไปในตัวบางทีกว่าจะปิดคอมไปดูนาฬิกาสามทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เทคโนโลยีมันทำให้คนเข้าถึงเราง่ายขึ้น บางครั้งเนี่ยมีการประชุมซ้อนกันผ่านระบบซูมสองสองงานแล้วก็อาจจะต้องเปิดทั้งสองจอแล้วก็ เหมือนเราเราเสียเวลาส่วนตัวไปกับเทคโนโลยีที่เข้ามาถึงเราง่ายขึ้นด้วยนะคะ
สถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต รวมถึงการทำงาน บางอาชีพต้องปรับตัวทำงานที่บ้าน มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดแตกต่างกันไปตามแต่ละสายงาน แต่อนาคตหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงไป อาจจะได้เห็นนโยบายของหลายๆองค์กร พิจารณาให้พนักงานทำงานที่บ้านได้ กลายเป็นวิถีชีวิตใหม่ที่ได้ถอดประสบการณ์จากช่วงเวลานี้ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน